เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งใน Ananmoney ขอให้ทุกคนมีกันนับนันนะครับผมมาพูดถึงเรื่องข่าวสารกันนิดนึงนะครับผมเนื่องจากว่ารูปแบบของ Foundation ที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับผม แล้วก็มีกองทุน GameFi นะครับผมของ A16Z นะครับผมแล้วก็อีกมากมายเกิดขึ้นนะครับเรามาดูกันดีกว่า สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผม OpenSea Dev นะครับผมที่บน Etherscan นะได้ทำสัญญานะเพิ่มเติมใน Marketplace ฉบับใหม่นะครับผมบางที Wyvern นะครับผมเวอร์ชันใหม่ที่เรารอคอยนะครับผมซึ่งเราก็ต้องมาดูต่อไปนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยระบบที่ถูกนำเข้าอย่างมีประสิทธิภาพนะครับผมของ ERC 721 ERC 1155 นะครับผมจะปลอดภัยและมีประสิทธิภาพจริงอย่างที่เขา เราอ้างหรือเปล่านะครับผมซึ่งผมก็ยังมองว่ามันคือตัวโค้ดตัวหนึ่งนะครับผมที่พยายาม ดึงรูปมานะครับมาเพื่อจะให้รู้ว่านี่คือโค้ดของรูปนั้นนะฮะยังไม่ได้เป็น ตัว หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไรนะครับผมเอาง่ายๆคือ เราเข้าใจว่า ERC 721เนี่ยมันคือโค้ดของตัวรูปใช่ไหมครับผมจริงแล้วมันเหมือนกับมีรูปอันนึง ERC 721 ไปครอบรูปไว้แล้วดึงเอารูปนั้นออกมา ซึ่งเอาจริงๆคือ รูปนั้นอ่ะไม่ใช่โค้ด และโค้ดนั้นก็ไม่ใช่รูป ซึ่งเราก็ต้องดูต่อไปว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยระบบแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ มันออกมาได้มันออกมาดีอย่างที่เราคาดหวังไว้ในอนาคตหรือเปล่านะครับผมซึ่งผมก็ยังมองว่า อะไรที่มันมีการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้เนี่ยมันก็มีทั้งด้านบวกและด้านลบนะพยายามบอกไว้ในกลางๆไว้ก่อนนะครับผม Coinbase เปิดตัว DApp อันใหม่นะครับผมซึ่งเป็นระบบเบราว์เซอร์ DApp ที่ค่อนข้างที่ จะบอกว่าดีไหมผมก็มองว่ามันก็ใช้ได้แหละนะ Discover DApp นะผมที่เกิดขึ้นนะครับผมเขาพยายามทำคล้ายๆกับ Robinhood นะครับทำเอาง่ายๆคือคล้ายๆกับMetaMask นะครับผมแล้วก็ทำหลายๆอย่างให้เหมือนกันนะแต่ ก็ต้องดูว่าสุดท้ายแล้วคนที่ใช้งานจริงมันใช้งานเยอะขนาดไหนนะโดยส่วนตัวแล้วมองว่า DApp จะประสบความสำเร็จคืออยู่ที่คนใช้งานนะครับผม Bueno นะครับผม Generator นะครับผมซึ่งเป็นเครื่องมือที่ไม่ต้องเขียนโค้ดสำหรับการสร้าง collection นะ PFP นะเพื่อพร้อมให้บริการสำหรับทุกคนแล้วนะครับตัวปรับใช้สัญญาอัจฉริยะแบบไม่มีรหัสที่เกี่ยวข้องนะผมซึ่งเราสามารถไปดูได้นะ Bueno Generator นะครับผมซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไรนะผมมันคือรูปแบบหนึ่งนะครับในการใช้งานนะครับผมซึ่งถามว่าดีไหมนะผมพยายามมองในลักษณะด้านทั้งบวกและลบนะครับไปในทิศทางเดียวกันนะครับผมบางทีหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยการ generator เนี่ยมันอาจจะดีก็ได้นะหรือมันอาจจะไม่ดีก็ได้นะหรือมันอาจจะแบบแย่ก็ได้ใครจะไปรู้แต่ในส่วนตัวของผมผมมองอย่างนี้นะครับผมว่าคือ สมมุติว่า เรามีเครื่องมือนะครับผมให้ใช้นะเรามีกฎให้ใช้ในเครื่องมือนั้นนะครับผมอย่างน้อยที่สุดคือเราได้ลองทำในเครื่องมือนั้นๆเนี่ยผมว่าเป็นอีกทิศทางหนึ่งนะครับผมในตัวคุณเองที่คุณจะสามารถสร้างสรรค์งานได้นะซึ่งอันนี้ ผมบอกเลยนะว่าไม่มีผิดถูกนะครับผมเพราะว่าผมพยายามใช้คำว่าทุกเครื่องมือนะครับผมมี ฟังก์ชันของมันและมีโอกาสในการใช้งานของมันในอนาคตนะครับผม ยกตัวอย่างง่ายๆแบบกายภาพเลยนะ สมัยก่อนนะครับผมต้องใช้ครกตำเครื่องแกงใช่ไหมครับ ปัจจุบันนี้มันก็เปลี่ยนรูปแบบแล้วอาจจะเป็นเครื่องปั่นนะครับผม ซึ่งมีความเนียนนะครับผมมีรสชาติมีกลิ่นหอมนะครับผมไม่ต่างจากครกนะครับผมซึ่งอันนี้พูดเปรียบเปรยให้ฟังเฉยๆนะครับผมแต่ถามว่าศิลปะเนี่ยมันอยู่ที่ใจของเรานะครับผมเราจะสื่อสารไปแบบทิศทางไหนก็อยู่ที่ตัวคุณเองนะครับผมซึ่งก็เป็นอีกทิศทางหนึ่งของเครื่องมือเช่นกันนะครับผมอันนี้มาบอกเล่าเฉยๆนะ ตัว เดี๋ยวนะขอ Foundation นะครับผมเปิดตัวOpen All Creator นะครับผมส่วน Lens Protocol นะครับผมเป็น Decentralized Social Graph นะครับผมที่จะรันบนPolygon นะครับผม Linktree นะครับผมเริ่ม add NFT Future นะครับผมในที่เกิดขึ้นใน Collaborate ใน OpenSea ได้แล้วนะครับผมมี Sig นะครับผม Discord Moderator Bot นะครับผมมันมีปัญหานิดหน่อยนะครับผมในส่วนของการเดี๋ยวนะ บอทกลั่นกรอง Discord ถูกบุกรุกชั่วคราวนะครับผมโดยบัญชีพนักงานซึ่งทำให้โครงการ NFT หลากหลายนะครับผมการถูกแฮ็กเซิร์ฟเวอร์ Discord นะครับผมซึ่งไอ้บอทมีเนี่ยมันก็เป็นบอทตัวหนึ่งนะที่หลายคนชอบใช้กันนะครับแล้วก็นั่นแหละฮะที่หายไปนะครับ Sora นะครับผมแนะนำ Edition ให้กับชุดเครื่องมือสำหรับผู้สร้างนะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นอันนึงที่น่าสนใจเหมือนกันนะสำหรับใครที่ลองใช้ Sora ดูได้นะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งคล้ายๆกับCreator Toolkit นะครับผมของไอตัวBueno นะครับผมเดี๋ยวเรามาพูดกันในคลิปหน้านะ Digital Collectible นะครับผม Shimper นะครับผมก็มีการมิ้นออกมาแล้วนะครับผมChain Face HD นะครับผมก็มีรูปแบบที่จะปล่อยออกมาในสัปดาห์นี้นะครับผมแล้วก็Non Down นะครับผมเปิดตัว Pop House V2 นะครับผมซึ่งขยายการประมูลนะครับทุนไปยังชุมชน NFT อื่นๆนะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็น Seneca นะครับผมชิมแปนซีนั่นแหละตัวนี้แหละนะก็ไปดูกันได้นะครับผมสำหรับ NFT Art นะครับผมที่เกิดขึ้น Corey Van Roe นะครับผมและศิลปินคนอื่นเปิดเผยปัญหาที่เขาเผชิญในการรับเงินจาก Sotheby นะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นปัญหาหนึ่งที่เขาเข้าร่วม NFT นะครับผมซึ่งเราจะมาต้องดูกันต่อไปว่ารายละเอียดเป็นยังไงนะครับผม JMW 327 นะครับผมศิลปินพิกเซลยอดนิยมนะทำเงินได้คูณ 4 ต่อปีนะครับผมโดยการประมูลCorner on Foundation นะครับผม แล้วก็มีอันนึงที่น่าสนใจนะผมก็คือไอ้ตัวนี้แหละครับผมที่เขาลองดูใน NFT Foundation ของเขานะครับผมซึ่งอันนี้เป็นพื้นที่ที่เขาทำนะครับลองไปดูกันได้นะฮะเป็นรูปแบบหนึ่งที่เรามาเพิ่มเติมใน ความ art ของเราได้นะชุนสุเกะทากาวะนะครับผมทากาวะ อาจจะอ่านผิดขออภัยด้วยนะเรื่อง collection นะ Tiny Sketch นะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นอันนี้แหละครับที่เป็น Tiny นะครับตั้งเดิมของทากาวะนะครับผม วางจำหน่ายใน Tiny Sketch นะครับผม NFT Gaming นะครับ A16 ก็มีลงทุนในกองทุนนะครับ GameFi มูลค่า 600 ล้านเหรียญนะครับผมแล้วก็Axie Infinity นะครับประกาศบาร์เซโลนานะครับผมซึ่งเริ่มต้น 7 กันยาถึง 10 กันยาปลายปีนี้นะซึ่งผมกำลังไปดูว่ามันเกี่ยวกับอะไรนะฮะ คิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับ รูปแบบที่เป็น Whitelist Register เข้าใจว่าน่าจะ ทำเกี่ยวกับ Axie เหรอ ในบาร์เซโลนาคอนเหรอ น่าจะเป็นเหมือนกับเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูกันแป๊บนึงผมไม่แน่ใจ อ๋อ จัดที่ไอ้นี่บาร์เซโลนาก็คือสำหรับไปร่วมงานได้นะครับผมสำหรับเอาตรงนะ ถ้าคุณจะต้องซื้อ Exclusive นะครับผมเพื่อที่จะบินไปงานคอน Axie นะ เอาจริงฟังข่าวเถอะนะครับผม โคปราโทปานะครับผม Ethereum นะครับผมอีนะเผยแพร่ในสัปดาห์ที่ผ่านมา Music NFT นะครับผมอันนี้น่าสนใจ Vercel นะครับผมก็ยังเป็นชื่อเดิมคือ Crypto Vercel นะเปิดตัว Frog Airdrop นะครับผม Decentraland รักษาเสถียรภาพที่เกิดขึ้นนะครับผมก็ประมาณ 500 USD นะเพราะแทนที่จะเป็น 500 มานานะครับผมซึ่งค่อนข้างที่จะประทับใจนะผมว่านะคือเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายมันระดับราคาค่อนข้างสูงจัสตินแม็กฟี่นะครับผม นักวิจัยที่มี 1KX CP นะครับผม Virtual brings a new alternative นะครับ native medium for storytelling นะครับผมซึ่งจะพูดเกี่ยวกับ รูปแบบการเล่าเรื่องนะครับบอกเล่าเรื่องนะเดี๋ยวไปลองดูกัน วาเซฟเวิร์สนะครับผมจะมาถึงในเดือนหน้านี่เดี๋ยวมาดูดีกว่า เว็บ Viva Verse ต้นความร่วมมือกับ Tabby Cat นะครับเดี๋ยวมาดูพูดถึงเรื่องนี้กันดีกว่า Slingshot นะเป็นแพลตฟอร์มอันใหม่นะที่ออกมานะผมแล้วก็พยายามอ้างนะครับผมในการเสนอรางวัล NFT นะผมสำหรับใครที่สนใจก็ลองเข้าไปดูได้นะครับผมอย่าลืมกันนะไปดูกันได้นะครับผมประมาณนี้คร่าวๆครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงในส่วนต่อไปกันนะครับผม ในส่วนของ Jacob นะครับผม จะ Jacob Carpenter นะครับผมเชื่อหรือไม่ว่าการปฏิรูป Big Tech เนี่ยขึ้นอยู่กับนักการเมืองเหล่านี้ เชื่อหรือไม่ว่าพรรครีพับลิกันกับเดโมแครตนะครับในสภาคองเกรสได้ใช้เวลา1ปีนะครับผมที่ผ่านมาทำงานสกปรกเกี่ยวกับกฎหมายด้านเทคโนโลยีรวบรวมข้อเสนอที่มีรายละเอียดและสร้างพันธมิตรที่หายากคำถามสำคัญก็คือผู้นำรัฐสภาจะได้รับกฎหมายใดๆเกี่ยวกับเส้นชัยหรือไม่ในยุคของการแบ่งพรรคนะครับอย่างลึกซึ้งนะครับผม Capitol Hill นะครับหัวข้อบางหัวข้อดูเหมือนจะรวม GOP นะครับผมแล้วก็พรรคเดโมแครตนะครับผมเข้าด้วยกันในขณะที่ค่อนข้างมากเท่ากับ Big Tech นะครับผมสมาชิกสภาคองเกรสได้เสนอกฎหมายที่มีความหมาย3ฉบับนะครับผมพร้อมกับเสนอสนับสนุนความแข็งแกร่งทั้งสองด้านของการ รูปแบบของการทิศทางในการเดินทางไปของ รูปแบบเทคโนโลยีนะครับผม ซึ่งแน่นอนที่สุดว่าการโหวตนะครับผมก็เป็น 16-6 นะครับผมในเดือนมกราคมที่ผ่านมาผลักดันร่างกฎหมายที่เรียกว่า American Innovations and Choice Online Act นะครับผมซึ่งหยุดบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่ไม่ให้ผลักดันผลิตภัณฑ์ของตนเองให้เหนือคู่แข่งขันที่เป็นบุคคลที่ 3 บนแพลตฟอร์มของตนนะครับผมตัวอย่างเช่น Amazon แสดงรายการแบรนด์สลากส่วนตัวให้สูงขึ้นในอัตราจันการอันดับการค้นหา ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับผม สมมุติว่าคุณขายของใน Amazon นะมันจะมี Amazon ที่เป็น Amazon แบรนด์อ่ะถูกดันออกมาเป็นอันดับต้นๆนะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่มีข้อเรียกร้องกันอยู่นะครับคณะกรรมการเดียวกันนะครับผมโหวต20 นะครับผมต่อ 2 นะในเดือนกุมภาพันธ์นะเพื่อย้ายกฎหมาย Open Apps Market นะครับผมซึ่งบังคับให้ Apple กับ Google อนุญาตให้ผู้ประมวลผลนะครับผมชำระเงินบุคคลที่สามารถดำเนินการภายในร้านแอปที่เกี่ยวข้องได้นะผู้ใช้ตัวเลือกดาวน์โหลดแอปของบุคคลที่ 3 ลงในระบบปฏิบัติการของทั้ง 2 บริษัท นั่นหมายความว่า ต้องยินยอมให้มีแอปที่3นะที่สามารถชำระเงินได้นะครับผมซึ่งไม่หมายความว่าจะต้องเป็น Apple หรือ Google นะครับผม ตัวอย่างที่เกิดขึ้นดังกล่าวเนี่ยก็เป็นอะไรที่ชัดเจนนะว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นเรื่องที่ จัดการคู่แข่งภายในระบบของประเทศนะครับผมแต่ผมว่า เป็นเรื่องบวกนะอย่างน้อยที่สุดนะครับผมในประเทศเขาก็ยังมีกฎหมายบางกฎหมายที่ไม่ได้ค้ำยันให้กับกลุ่มทุนนะครับผม วิธีที่สตาร์ทอัพสามารถเอาชีวิตรอดจาก Creator Economy Winter นะครับผม ซึ่งอันนี้ผมมองว่าเป็นหัวข้อที่ ไม่ค่อยมีความเกี่ยวข้องสักเท่าไหร่ในส่วนของการพูดถึงนะครับผมแต่มันก็เกี่ยวข้องกับการที่ MM Money Management นะครับพอสมควรนะสำหรับใครที่อยากฟังในหัวข้อนี้นะผมสรุปคร่าวๆให้ฟังนะก็คือว่าถ้าคุณรู้สึกนะครับผมในการที่จะใช้งานอะไรก็ตามนะครับผมแล้วก็อยากจะมีชีวิตอยู่รอดนะครับผมในช่วงที่เป็นเศรษฐกิจที่มัน เติบโตนะครับผมคุณจำเป็นจะต้องมี รูปแบบที่ชัดเจนนะครับการทำบัญชีที่ชัดเจน รูปแบบการบริหารงานที่ชัดเจนนะครับผมแล้วก็อย่างน้อยที่สุดคือบริหารคนให้ชัดเจนนะครับผม The Block นะครับผมกล่าวถึงไอตัว DFS นะครับผม Shapes Adriani Harris นะครับผม explain นะครับผม how and why ทำไมนะ อันนี้เป็นหัวข้อที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับผมที่เขาบอกว่าหน่วยงานกำกับดูแลของนิวยอร์กนะครับผมที่บอกว่าบริหารการบริการทางการเงินของนิวยอร์กพูดกับ The Block นะครับผมว่าเฮ้ยแน่นอนที่สุดนะว่าก่อนที่ฉันจะมาที่ DFS นะครับผมเวลาเฉลี่ยอยู่ที่ 2-3 ปีนะครับเรากำลังเคลื่อนไหวเร็วขึ้นมากแล้ว เราทำใบอนุญาตให้กับ 3 ใบในปีนี้และเร็วๆนี้จะมีครั้งที่ 4 เมื่อเกี่ยวกับใบอนุญาตที่เกิดขึ้นนะครับผมซึ่งถามว่าอุตสาหกรรมพวกนี้เนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่เติบโตเร็วนะผมในอุตสาหกรรมคริปโตพอสมควรนะครับผม Aptos CEO นะครับผมเผชิญการฟ้องร้องพันล้านดอลลาร์โดยสมาชิกครอบครัวเกรเซอร์นะครับในเรื่องทุนนะครับผมซึ่งแน่นอนที่สุดนะครับผมในการที่บริษัทนะครับโดนฟ้องร้อง 1,000 ล้านเนี่ยก็เป็นอันนึงที่ค่อนข้างน่าตกใจเหมือนกันนะครับผมแต่คิดว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ปกตินะครับผมเพราะว่า หลายครั้งเนี่ย การที่ อะไรก็ตามที่ออกมานะผมมันจำเป็นต้องเจอปัญหาอยู่แล้วนะเป็นธรรมดานะครับผม โดคอนแก้ไขข้อเสนอTerra 2.0 นะครับในการโหวตซึ่งอันนี้ผมคิดว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในมุมมองของผมนะคนงานเหมืองบิตดิจิตอลนะครับหลายพันคนออฟไลน์หลังจากการระเบิดนะครับ หลังจากการระเบิดนะครับผมเหมืองบิทคอยนะผมก็นะฮะแน่นอนที่สุดว่าต่างคนต่างจะสลายโตกันไปแน่นอนนะครับเป็นเรื่องปกติครับ เดี๋ยวเรามาเพิ่มเติมนิดนึงนะครับในส่วนของเดี๋ยวนะขออนุญาตไหนวะ ไปปั๊บไปปั๊บ เหมือนฉันกดลิงก์ไว้แล้วหายไปไหนวะ หาลิงก์ไม่เจอ เดี๋ยวนะครับ โดควอนนะครับผม ที่มีการปรับนะครับผมในส่วนของ Terra นะซึ่งเขาบอกว่าในการปรับ Terra 20% 15% นะผมที่จะ allocate ขึ้นมานะซึ่ง ในความคิดของผมอะในมุมมองของผมนะต่อให้การปรับยังไงก็ตามนะมันปรับแล้วมันก็ดูไม่ได้เป็นการเอื้อให้กับคนใช้งานจริงๆนะครับผมในโดยส่วนตัวนะไม่ได้ว่าอะไรนะครับผม โอเคครับเรามาต่อนิดนึงนะครับผมในส่วนของ MDEX อันนี้เป็นแอปที่เขาพยายามบอกนะว่าเอ้ยเป็นแอป DeFi ยอดนิยมนะ MDEX Synthetic นะครับผม Synthetic นะครับผมBungee Jump Bungee นะครับผมJust Lend นะครับผม Orca นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นแค่ตัวพูดเฉยๆนะผมว่ามันดีนะครับผมแต่ก็แน่นอนนะว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะดีทั้งหมดโดย 100%นะครับผมต้องบอกกันไว้ก่อนนะครับ ต่อเนื่องกับ Snapshot นะครับผมในส่วนของSnapshotter นะครับ Venture Capital นะครับผม Firm Andreessen Horowitz นะครับผมก็แน่นอนที่สุดนะครับผมก็คือลงทุนนะครับในส่วนของ เว็บ 2 กับ Virtual Web 3 นะครับผม Spotify Musician นะครับผมที่เกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็แน่นอนที่สุดว่าเขาลงทุนไว้เพื่อเตรียมตัวในการผลักดันแพลตฟอร์มนะครับผม ตัวแบงก์ แกรนนะครับโนมุระนะครับผมก็มีการเปิด Trading Crypto Option ขึ้นมานะครับผมซึ่งเป็นบริษัทลูกที่เกิดขึ้นมาเพื่อเทรด Bitcoin โดยเฉพาะนะครับผมเป็น Option นะ Future ในอนาคต ซึ่งผมคิดว่าไม่ได้อยู่เกี่ยวข้องกับโนมุระนะ อันนี้ต้องแยกกันนะครับผมเอลซัลวาดอร์นะครับผมมีการไม่ได้ adoption นะครับผม 44 country หรือ 44 แบงค์นะครับที่เกิดขึ้นนะครับผมในส่วนของภูมิประเทศนะครับผมก็แน่นอนที่สุดว่าตอนนี้ยังไม่มีใครที่จะรองรับขนาดนั้นนะครับผม Ethereum Merge นะครับผมแน่นอนที่สุดว่าเขาประเมินกันไว้ว่าจะมาสิงหานะแต่ก็ยังมองว่าอาจจะยัง ถ้ามาช่วงนั้นอ่ะก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะเป็นจุดบวกแล้วล่ะ A16 นะครับผม C นะผม launch 600 ล้านนะครับผมก็เป็น game fund ที่เกิดขึ้นนะ ซึ่งผมกำลังมองอยู่ว่าแน่นอนที่สุดนะครับ A16Z นะมันจะผลักดันเข้าไอ้ Square Enix แน่นะครับผมที่แน่ๆมาแน่ๆนะ G7 นะครับผมในประเทศกลุ่มมหาอำนาจนะครับผมก็มีการร่วมมือกันนะครับผมใน develop economic นะครับผมก็คือร่างกฎหมายที่เกิดขึ้นนะครับผมให้อย่างรวดเร็วที่สุดนะครับผมเพื่อที่จะป้องกันปรามปรามนะครับผมให้เกิดปัญหาน้อยที่สุดในอนาคตนะครับผม ราคาตอนนี้ก็เป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะรบนะครับผมรบเส้นดีรบแบบไม่มันยิบมันยังนะครับผม Polkadot ร่วง Cardano ร่วงนะครับผม Tezos ร่วง Cardano ร่วงนะฮะ Ethereum ก็ร่วงนะครับผมขึ้นขึ้นลงอย่างเงี้ยแหละผม Stellar แล้วก็ Bitcoin นะครับผม Mining นะครับผม Stock นะครับผมมีปัญหาใน DigiGan นะครับผมซึ่งเกิดขึ้นนะครับผมที่เกิดในส่วนของ อ๋อกำไรสองหลักเหรอ หุ้นของการขุด อ๋ออยู่ข้างล่าง ตลาดคริปโตโพสต์ลงลดลงอย่างรวดเร็วอ๋ออ่านสับกันนะครับขออภัย Spotify เพิ่มเติมตัวเลือกของการชำระเงินคริปโตใหม่นะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับผมก็คือเพิ่มในการจ่ายเงินนะครับผมในทางการจ่ายเงินโทเค็นเล่นเกมและ Metaverse เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ Gala Mana GMT นะผมเพิ่มขึ้น 39% นะครับผมแต่แน่นอนนะว่าในระดับการเติบโตของมันก็อาจจะไม่ได้แบบเบอร์ขนาดนั้นนะครับผมต้องบอกไว้ก่อน อันนี้ไม่ได้มีอะไรมากโอเคผ่านไป Marketing Spotlight เรียบร้อย เรามาดู Deep อันนี้หนึ่งนะครับผม Deeply สิ่งที่สัปดาห์นี้ผ่านมานะผมก็ยังเป็นสัปดาห์ที่เราต้องเรียนรู้นะครับผมกับ Luna กับ Luna Crush นะครับผมซึ่งก็แน่นอนว่าเรื่องพวกนี้ก็พูดไปจนเบื่อนะฮะขอผ่านก่อนนะครับผม เดี๋ยวหลายคนฟังแล้วจะรู้สึกเบื่อนะฮะ อันนี้ไม่ได้มีอะไรมาก Chartbook ที่เกิดขึ้น ยังอยู่ในส่วนของ Terra นะครับผมกับปัญหาที่เกิดขึ้นบางอย่าง ST Ethereum นะครับผมที่บางครั้งเนี่ยก็เขาพยายามจะตัดออกไปนะครับจากระบบ ฮะ45 วัน DeFi Protocol Curve มี Total Value Lock ลดลงนะครับ58 Lido ลดลง 53 Aave 38 MakerDAO 32 Uniswap 27 นะครับผมซึ่งก็ยังเป็นอัตราส่วนที่ค่อนข้างที่จะพอรับได้นะ Arbitrum กับ Optimism นะผมซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีทั้ง2ส่วนนะครับผมที่ใช้งานนะฮะก็ต้องมาดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ปัญหา Roll Up ที่เกิดขึ้นนะครับผมในส่วนที่ผ่านมาจะเป็นยังไงนะครับผม โดยส่วนตัวนะเวลานี้เนี่ย จาก Optimism นะครับผมไปไปกลับๆตรงนี้เนี่ยมันก็ยังใช้เวลาที่ค่อนข้างที่จะ เร็วกว่านะครับ Arbitrum นะครับเขาใช้คำว่าเร็วกว่า จุดสนใจของ Hop นะครับกำลังกลายเป็นเครือข่ายการถ่ายโอนข้อมูลนะครับ ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย4รายนะครับผู้ใช้นะครับผมผู้ผูกมัดแล้วก็อนุญาต validator นะครับผมแล้วก็ คนที่ใช้ส่วนที่ เสี่ยงน้อยสุดนะครับผม ก็คือส่วนของ3ฝ่ายที่เกิดขึ้นเนี่ยแหละ Arbitrum น่าจะเป็นโปรเจกต์ที่อาจจะช้ากว่าที่เราคิดไว้นะครับผม Collection NFT ตัวนี้ก็ถูกเอาออกไป not okay ban นะครับผมถูกเอาออกไปแล้ว อุปทาน stablecoin ข่าวลือ AirDrop FX ที่เกิดขึ้นนะครับผมก็มีข่าวลือที่เกิดขึ้นแต่ก็ยังเป็นแค่ข่าวลือนะครับผม Degen Score นะครับผม Hop Protocol นะครับเขาพวกนี้ก็มีการแจก AirDrop อยู่แล้วนะครับผม ไม่มีส่วนอื่นเพิ่มเติมสักเท่าไหร่นะครับตอนนี้ ส่วน LGBT ที่เข้ากัน BTC อันนี้ไม่ได้มีอะไรมากโอเคครับประมาณนี้คร่าวๆนะครับสำหรับช่วงเวลานี้แล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงกับการFuture Financial Time นะครับผม Studio Fight Back Again นะครับผม Pirate Upload นะครับผม10 นาที Fast Moving นะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับผมที่แผ่นผีนะแม่งอัปโหลดเร็วมากนะครับผมจากหนังนะครับ เพียงแค่10 นาทีเท่านั้นนะครับผมถามว่าเป็นเรื่องปกติไหมผมมองเป็นเรื่องปกติเลยอย่างรุนแรงเลยนะผมก็ยังไงก็ระมัดระวังกันนิดนึงนะฮะ อันอื่นก็ไม่ได้มีอะไรมากสำหรับ BlackRock Close to Russia Focus ETF นะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นกองทุนนะฮะไม่ได้มีอะไรมากตอนนี้ก็ยังดูละอุละอุอยู่ทั่วไปนะครับผมประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมสำหรับข่าวสารนะครับเดี๋ยวเรามาเจาะทีละส่วนนะครับผมให้ฟังกันนะครับผมตอนนี้ หัวข้อข้างบนเครียดเลยนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาไล่กันนะครับผม